ก็เป็นตัวอย่างงานนะครับ
เฮ้ยนี่จริงปะเนี่ย
จริงครับ
<laughs> นี่ใช้ตัวไหนใช้ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้เลย
ไหนดูดิมีล็อกเกียวปอยหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ๋อ วันนี้ครับพอดีผมมีเวลาว่างครับก็เลยมาหาข้อมูลเรื่องกาวตะปูนิดหนึ่งบังเอิญว่าผมจะมีใช้งานเร็วๆเนี่ยครับทีเนี้ยผมอยากไปติดบัวพื้นครับหรือบัวเชิงผนังซึ่งเป็นวัสดุ PVC นะครับหรือบางทีก็เป็นวัสดุ UPVC ไงครับนี่มีหลายอย่างครับจริงๆอ่ะผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าผมใช้ตัวนี้บ่อยๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงตัวอื่นไปด้วยเลยแล้วกันนะครับพอดีผมอยู่กับน้องเจ้าที่คนขายตรงนี้เลยนะครับชื่อน้องนัทนะครับสวัสดีครับน้องนัท
ครับ สวัสดีครับพี่
โอเค นัทพอดีเลยซื้อมาหลายครั้งแล้ววันนี้อยากแบ่งปันความรู้ให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
อ๋อ ได้ครับ
นัทไอตัวนี้ที่พี่ใช้บ่อยๆนัทอันนี้ไปใช้กับอะไรได้บ้างครับนอกจากที่พี่ไปใช้ติดบัวพื้นแล้วครับ
อันนี้คือ ก็เป็นพวกไม้ครับแล้วก็แผ่นยิปซัม
แผ่นยิปซัม
ใช่ครับ
อ๋อ
พวกแผ่นสมาร์ทบอร์ดอะไรเงี้ยครับได้
ครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่พี่ไปติดกับบัวพื้นเนี่ยคนงานพี่ชอบเพราะว่ามันแห้งกำลังดีไม่ช้าไม่เร็ว
อ่าครับ
เนี่ยโอเคสุดยอดเลย
ได้ครับ
ถือว่าราคากำลังดีด้วย
ใช่
แล้วตัวนี้ครับทุกท่านครับอยู่ที่115 บาทนะครับ อันนี้ผมไปติดกับผนังปูนนะครับแล้วก็วัสดุที่ผมไปติดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น UPVC บ้างแล้วก็เป็น PVC บ้างเนี่ยครับและเป็นไม้ก็ใช้ได้ อ่ะนัดแล้วพี่เห็นตัวนี้ครับมันแตกต่างยังไงครับเนี่ย
ก็ตัวนี้ครับ
ครับ
ก็จะเป็นรุ่น PL 5 PL 60ครับ ก็จะใช้กับพวกงานหินครับงานเหล็กแล้วก็งานอลูมิเนียม
ครับ หมายถึงว่ามันเป็นกาวตะปูเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่มันแตกต่างจากพวกนี้
อ่าใช่ครับ
เอาง่ายมัน advance กว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือคุณสมบัติของเขาใช่ไหมครับมันเป็นสูตรน้ำมันนะครับแห้งเร็วติดกระเบื้องเหล็กโฟม
ใช่
ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ
ใช่
ราคาแพงกว่านิดนึง
ครับก็เป็นตัวอย่างงานนะครับ
เฮ้ยนี่จริงปะเนี่ย
จริงครับ
<laughs> นี่ใช้ตัวไหนใช้ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้เลย
ไหนดูดิมีล็อกเกียวปอยหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ๋อนี่ครับ
ก็จะเห็นเป็นเนื้อกาวตะปูเลย
เนื้อกาวตะปูเลย
อ่า
นี่ครับเป็นเนื้อกาวตะปูจริงๆด้วยนะครับ
แล้วก็มีตัวหนึ่งครับตัวท็อปเลยนะครับก็
อ่าฮะ
จะใช้ได้ทุกวัสดุครับผม
อ๋อครับผม
ใช่
ก็คือ
ก็ติดได้หมดเลย
อ๋อก็คือง่ายๆใช้ได้ทุกวัสดุก็คือตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ติดกับทั่วๆไปเนอะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ก็ติดวัสดุที่เพิ่มความแข็งแรงขึ้นมานิดนึง่
ใช
เผื่อหลายๆคนแบบว่า ซื้อไปใช้ไม่ถึงครึ่งกลัวเสียดายตังค์ยอมซื้อแพงกว่าแล้วก็ใช้ได้ทั้งในทุกๆวัสดุเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ โอเค แล้วตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้177 บาท
อืมครับผม นัดครับ ถ้าเกิดพี่ไม่รู้เลยว่าจะใช้แบบไหนอ่ะไปติดกับวัสดุที่เราต้องการเนี่ย พี่ต้องยังไงบ้าง สมมติพี่เป็นลูกค้าที่ไม่รู้เรื่องเลยนัดจะถามลูกค้าว่าไงบ้างครับ
ก็มาสอบถามได้ครับ
อ่า
ว่าคือเราก็จะแนะนำครับว่าใช้กับวัสดุอะไร
ครับ
นะครับผมมันก็จะมีอาทิเช่นครับไม้นะครับ
อ่าฮะ
มีหินเหล็กอลูมิเนียมครับแล้วก็ทุกวัสดุเลยนะครับผม
อ๋อครับผม
ก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกใช้ครับก็เข้ามาสอบถามได้แล้วก็แนะนำให้นะครับ
มันมีสีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับมันจะมีสีขาวเนี่ยครับ
อ๋อตัวนี้เป็นสีขาว
ใช่ครับ
อ่า
ส่วนตัวนี้ ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆครับเหลืองๆแบบเหลืองๆน้ำตาลประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ อืม
นะครับแล้วก็ ทุกวัสดุก็จะเป็นออกสี ขาวขุ่น
อ๋อนี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกาวตะปูสีอะไรก็ไม่เกี่ยวเลยนะ
ๆใช่ครับ
เพราะถึงไงมันก็ปิดทับอยู่ดี
ใช่มันติดทับอยู่ดี
อันนี้ในเรื่องของการแห้งเร็วหรือการเซ็ตตัวล่ะครับช้าช้าหรือเร็วครับ
แห้งเร็วนะครับ ก็
ประมาณกี่นาทีครับหมายถึงว่าเราต้องยึดจับมันด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องครับอันนี้ก็คือติดได้เลยแน่นเหนียวพวกนี้ครับ
ติดพอติดแล้วกดวัสดุเสร็จก็ปล่อยให้มันทำงานของมันเองเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคก็งี้ครับทุกท่านก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เวลาทุกท่านอยากจะใช้กาวตะปูเนี่ยไปติดกับวัสดุอะไรเนี่ย มาบอกน้องพนักงานขายนะครับเดี๋ยวเขาจะแนะนำให้นะครับจริงๆมันมีหลายยี่ห้อหลายๆตัวนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยๆครับยี่ห้อเนี้ยคือผมลงตัวกับยี่ห้อนี้เลยนะครับ แพทเทคนะครับนี่แล้วก็ราคาจับต้องได้สบายๆด้วยครับ ใช้งานง่ายครับทีมงานผมก็ชอบนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ